สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ไปเจอนักร้องคนดังครับผม อันชื่ออันแม่รำไพครับ แสงทองเคยได้ยินบ่ครับพี่น้อง ลูกทรพีเห็นไหมครับ ผมที่เราร้องเพลงนะครับ ผมพอดีผมมีโอกาสไปขายของทางพุ่นครับ ผมอยู่บ้านเล่าครับ ผมอยู่บ้านหนองแสงค่ำครับ ผมตำบลหน้าซ้อครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ ผมโอ้เราขายก๋วยเตี๋ยวพอดีครับนี่ครับบองศาลาบองขายก๋วยเตี๋ยวเลยแวะไปกินครับวานผู้ใดพี่น้องเอ้ยพบได้นักร้องคนดังครับเพิ่นว่าว่างๆเราเลยมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับ ผม ร้านนั้นตรงข้ามกับร้านซ่อมรถของลูกชายเราเด้ครับ ผมนี่ลูกไผ่ครับเสื้อสีอันแดงๆที่ส้มนี่ครับ ผมเราก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับ พี่น้อง สุดยอดครับ ผมเรานี่เป็นคนคล่องแคล่วเด้ครับ เป็นคนปุ๊บปั๊บปั๊บครับผมเป็นคนคล่องแคล่วการเฮ็ด ของจัดของครับ ผม สุดยอดอีดีครับ ผมหน้าตาเป็นๆเลยครับ ผมเพิ่งจะเคยเห็นครับ คนดังครับ ผมนักร้อง รับชมครับ รับคลิปรับชมครับพี่น้อง ครับ
ค่ะขอบคุณหลาย
ดารานักร้องได้ครับ ผม
ๆค่ะ
เนี่ยแสงทองบ่ครับ
ลำไพแสงทองค่ะ
ลำไพแสงทองครับผม
<laughs>
บ่ค่อยได้ออกงานบ่ครับเดี๋ยวนี้ครับเงียบบ่
ออกอยู่ค่ะช่วงนี้คือมีงานโซโล่อยู่เลยค่ะ เพราะว่าวันที่5จะไปอัดรายการ
อืม
ค่ะ ที่เวิร์กพอยต์เขานัด คิวถ่าย ฮะ